เออชีวิตคนจนมันช่างลำบากซะเหลือเกินเออไม่สาวน้อย
ไหนไหนแล้วขอสไนหน่อยดิ
อ่าอ่าเดี๋ยวเราให้
โอ้ยโหคนจริงนี่หว่า โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน
เอาไปฝากลูกเมียด้วย